เครดิตผู้แปลโคโรมังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วิธีดาบมัน อ่านไม่ออกเลย มีตัวแปรไร้ทิศทางมากเกินไป ย่า นี่มัน เป็นไปได้จริงๆเหรอ ในช่วงเวลาสุดท้ายนั่น หมอนั่นเปลี่ยนวิธีการจับดาบในพริบตา และตวัดดาบขึ้นด้านบน ไอ้หมอนี่มันอะไรกัน ไม่คิดเลยว่าจะชนะจริงๆ แต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ ถึงแม้จะเป็นการประลองแต่เขาก็เป็นชนชั้นสูง เราไปยามศักดิ์ศรีเขาอีกครั้งแล้ว ไม่รู้เลยจริงๆว่าเขาจะทำยังไงต่อ ฉันแพ้แล้ว อ้า ฉันแพ้ แพ้อีกแล้ว นายชนะแล้ว ในเมื่อฉันเป็นคนแพ้ ถึงนายตัดสินใจจะฆ่าฉัน ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูด ล้อเล่นยังไงครับ ล้อเล่นหรือไงครับ อะ อะไรนะ ถ้าคิดว่าผมฆ่าคุณแล้วผมจะมีชีวิตรอดหรือไงกันครับนายน้อย คำพูดไร้สาระนั่นมันอะไรกันนะ ไม่ แต่เราสู้กันด้วยการเอาชีวิต เป็นเดิมพันนี่ แล้วฉันจะ แล้ว แล้วฉันก็ยอมรับความพ่ายแพ้แล้วไง แต่คุณ แต่คุณคนเดียวนั่นแหละที่อยากจะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ผมแค่อยากจะมีชีวิตรอดหรอก ที่จริงไอ้การประลองนี่มันก็ไร้สาระมาตั้งแต่แรกแล้ว อีกอย่างนะ ทำไมคุณถึงมาโทษผมทั้งที่คุณเป็นคนซ่อน เพราะไม่อยากจะฝึกตั้งแต่แรกเล่า เดี๋ยวนะ ไอ้นี่นี่ ใครโทษใครหา นี่มันเพราะว่านายมันสมเพชหรอก ถึงนายจะ ถึงจะเป็นการเจอกันครั้งแรก แต่นายก็ควรจะมีเกียรติ ในสถานะแบบนั้น มีเกียรติที่หน้าสิครับ อะไรนะ คิดบ้างไหมว่าคุณทำให้ผมตกที่นั่งลำบากแค่ไหน ผมต้องตกอยู่ระหว่างลูกของท่านตระกูลผู้นำกับอาจารย์สอนดาบของเขาน่ะ ถ้าคุณเป็นคนมีเกียรติจริงๆ คุณคงไม่ทำให้คนรับใช้ของตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นหรอก คิดบ้าง คิดบ้างเหรอว่าคนที่มีเกียรติจริงๆ ก็ควรจะเผชิญหน้ากับอาจารย์สอนดาบของตัวเองอย่างผ่าเผยน่ะ ไอ้เจ้าคนขี้ขลาดมาประลองกันด้วยชีวิตเถอะ มุมมองของไรอัน ไอ้เจ้าไพร่ฉันเสร็จกับแกเมื่อไรไม่มีใครหาศพเจอแกเจอแน่ มุมมองของชิโรน อย่า อย่างนั้นเองเหรอ อ่า นึกว่าจะตายจริงๆซะแล้ว อะไรกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าปกติแล้วเขาต้องพูดจาชมชื่นชมกัน หลังจากจบการประลองหรือไง แล้ว ไอ้นักรบเยือกเย็นที่เราสู้ด้วยเมื่อกี้หายไปไหนแล้วฟ้า ถามจริงๆเถอะนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เรามั่นใจว่าเจ้านี่เป็นอัจฉริยะ แต่ว่าเขาไม่ได้หัวเราะเยาะเราเหมือนที่ไรทำ แถมเขายังต่อสู้กับเราด้วยพลังทั้งหมดที่ตัวเองมี นี่ นายน่ะชื่ออะไร หือ อาเรียนชิโรนครับ ฉันริอัน โอเจน หืม หืม เขาบอกชื่อเต็มเหรอ มาเป็นเพื่อนกันไหม นายว่าไง เธอคัดแยกหนังสือไปแล้ว เจ็ดพันยี่สิบแปด เล่มจาก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสาม หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสาม เล่ม หืม ทำได้ดีนะสำหรับปีที่ผ่านมา ขอบคุณครับ ตั้งแต่ที่เรามาทำงานในห้องสมุดตระกูลโอเจนก็ผ่านมาได้หนึ่งปีแล้ว ยิ่งหนังสือที่เราต้องแยกลดลง เราก็ยิ่งทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งไปกว่านั้นจากหนังสือประวัติศาสตร์ แปดร้อยห้าสิบ เล่ม เราได้ตั้งเป้าว่าจะอ่านตอนนี้ก็เหลืออีกแค่สองร้อยเล่มเท่านั้น เราได้อ่านวันละสามเล่มอีกไม่นานแก่นแท้ของความรู้ที่เราฝันถึงก็จะครบสมบูรณ์ แต่ขณะเดียวกันเราก็มีประสบการณ์ใช้ดาบและความเข้าใจเบื้องหลังความกลัว เพราะแบบนั้นก็เลยรู้สึกว่าความแข็งแกร่งของอาณาเขตจิตวิญญาณเพิ่มมากขึ้น ตอนนั้นคิดว่าจะตายจริงๆเสียแล้ว ถึงจะเริ่มต้นช้าแต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้สุดท้ายแล้วเราก็จะไปถึงเป้าหมาย แต่ที่สำคัญกว่านั้น โว้วหนังสือเยอะชะมัด สงสัยจังนะว่าครอบครัวของฉันอ่านทั้งหมดนี่แล้วหรือยัง ไม่มีอะไรเทียบได้กับการมีเพื่อนที่ดี อ่านแล้วสิ ผู้นำตระกูลกับนายน้อยคนรองมาที่ห้องสมุดนี่ออกจะบ่อย ชิ ฉลาด นี่นี่นะ หลังจากที่สนิทกับเขาเราก็ได้รู้ว่าเรียนเป็นคนที่เอาใจใส่และสนุกสนาน ถึงเขาจะดูไม่เข้ากับส่วนสูงของตัวเองเลยก็ตาม หรือจะเรียกว่าสมกับเป็นลูกคนเล็กดีนะ มีหนังสือให้พวกเขาอ่านแต่ไม่หมดเลยนะ เขาทำตัวแบบลูกคนเล็กจริงๆนั่นแหละ อย่าได้ทำเสียหายเชียวนะ คนที่ตายน่ะมันฉัน เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องห่วงหรอก หนังสือจะไปสำคัญกว่าชีวิตคนได้อย่างไร ถึงนายจะเผาห้องสมุดนี่ทิ้งฉันก็จะปกป้องนายเองไม่ต้องกลัวนะ ถ้าไม่พูดฉันคงไม่เกลียดนายขนาดนี้ ฉันจะปลอดภัยกว่าถ้านายไม่ทำอะไรเลย ว่า ว่าแต่วันนี้มาทำอะไรไม่ไปฝึกเหรอ ไปฝึกพื้นฐานมาแล้วอ่ะ ฉันบอกอาจารย์ไปว่าอยากมาอ่านหนังสือในห้องสมุดสักหน่อย งั้นก็รีบๆไปอ่านสิมัวทำอะไรอยู่ ฉันเบื่อ ฉันเบื่อ ไม่ใช่ว่ารีอันขี้เกียจขึ้นมาหรอกหรือ รีอันก็เหมือนกับไฟ ไฟที่เมื่อเริ่มลุกลามแล้วก็ไม่สามารถหยุดได้ ตราบใดที่ยังมีโอกาสเขาก็จะติดไฟอีกครั้งและอีกครั้ง ถึงอย่างนั้นก็เถอะ สิบนาทีต่อมา ถ้านายมาอ่านหนังสือก็อ่านซะสิ ชิโร่นายบอกว่าอยากจะเป็นจอมเวทใช่ปะ มีเหตุผลอะไรไหมที่นายจะต้องอ่านหนังสือมากขนาดนั้น แปดร้อยเล่มในนี่นายมันบ้าไปแล้ว มีอยู่สิ ที่จริงแล้วฉันน่ะกำลังตามหลังคนอื่นอยู่ เพราะว่าตอนก่อนจะมาที่นี่ฉันไม่มีโอกาสได้เรียนเลย แต่พอได้อ่านหนังสือประวัติศาสตร์ไปหกร้อยเล่มฉันก็เริ่มรู้ส่วนลึกมากแล้วล่ะ จะจริงดิ เห็นทีไรก็รู้สึกอัศจรรย์ทุกทีเลย เขาอ่านเร็วอะไรขนาดนั้นได้อย่างไร เขาอายุเท่าเราแต่ดูโตกว่าเยอะเลย แอม โอ้ หนังสือเล่มนี้น่าสนใจแฮะ คำนำ ข้าพเจ้ามั่นใจว่าท่านคงจะเคยถามคำถามนี้อย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้านักดาบกับจอมเวทต่อสู้กันใครจะเป็นฝ่ายชนะ ชะงัก เพื่อที่จะหาคำตอบข้าพเจ้าจึงได้ออกเดินทางไปทั่วโลก ตอนที่ข้าพเจ้าหลับตาแม้แต่ในตอนนี้ก็ยังมองเห็นภูเขาอาสธนาที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หกพัน เมตรอยู่ไรๆ ในภูเขาเหล่านั้นมีต้นไม้ นักล่าที่กินนกอยู่ เป็นหนังสือที่น่าเบื่ออะไรแบบนี้ อะไรนะกำลังสนุกเลย หมายความว่าไงสนุกไม่เห็นจะมีรูปแล้วก็ไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกับวิชาดาบเลย จะพูดแบบนั้นทั้งๆที่ยังอ่านไม่ถึงหน้าเนี่ยนะ สรุปแล้วคนเขียนบอกว่าใครชนะล่ะ แล้วนักดาบกับจอมเวทจะไปสู้กันทำไมเล่า นักดาบก็ต้องชนะอยู่แล้วสิ ฮึ ยินดีต้อนรับครับนายน้อย อะไรนะ พี่รู้ได้ไงอ่ะ อย่าบอกนะว่าบทสนทนาของเราก่อนหน้านี้ เขาไม่ได้ฟังอยู่ใช่ไหม คงไม่จบแค่การเคี่ยนแน่ๆ ถ้าคนรับใช้พูดจาห้วนแบบนั้นกับลูกของคนชั้นสูง ฮ่าฮ่า แล้วพี่แน่ใจได้อย่างไร แน่ใจนะว่ามันไม่ได้เป็นแค่การเข้าข้างนักดาบ เพราะว่าพี่เป็นนักดาบนะ แน่ใจ ไม่เห็นจะต้องใช้คำแบบนั้นเลย แค่ดูจากจุดยืนของนักดาบกับจอห์นเวทบนแผ่นดินก็เห็นได้ชัดแล้ว ฮึ เรากำลังพูดกันเรื่องการต่อสู้นะ เรื่องจุดยืนมันเกี่ยวอะไรล่ะ เหรียญตรายศในสนามรบ พี่คงไม่ได้จะพูดอะไรไร้สาระแบบนั้นหรอกใช่ไหม นี่นายตรงนั้นอ่ะ นี่เหมือนกันเหรอ คิดว่ายังไงล่ะ ครับ เขาตั้งตั้งใจจะทำอะไร ปกติคิดว่าเขาอ่านยากอยู่แล้วนะ แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้ยิ่งอ่านยากเข้าไปใหญ่เลย เราแค่ต้องตอบในสิ่งที่ควรตอบ ถ้านักดาบกับจอมเวทมีความสามารถระดับเดียวกัน ผมคิดว่าทันทีที่นักดาบเข้าในระยะอาณาเขตจิตวิญญาณของจอมเวทก็คงยากที่นักดาบจะชนะครับ แต่ถ้านักดาบสามารถใช้ความเหนือทัพ ความเหนือกว่าทางกายภาพโจมตีที่จอมเวทจะใช้เวทมนต์ได้ ไม่ นายผิดแล้ว จอมเวทแพ้ เป็นแบบนั้นเองสินะ ไรโอเจน ตั้งแต่ที่เรายังเด็ก ถ้านายเห็นคนที่ไม่ชอบใจ นายก็จะสนุกไปกับการเหยียบย่ำทุกอย่างที่สำคัญสำหรับคนนั้น ดูเหมือนว่านายจะชอบประวัติศาสตร์นะ ฉันมั่นใจว่านายคงเคยได้ยินเรื่องของชุดเกราะแห่งเทพทั้งห้าใช่ไหม วัตถุที่สามารถรบกวนอาณาเขตจิตวิญญาณของจอมเวทได้ ใช่ ฉันกำลังพูดถึงต้านมนตรายังไงล่ะ